สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มากินข้าวกับยายไก่นะคะ กะเพราเนื้อจานใหญ่นะคะกะเพราเนื้อจานยักษ์นะคะ กระเพราเนื้อผัดใส่หน่อไม้เปรี้ยวใส่พริกแกงคั่วนิดๆแล้วก็พริกขี้หนูแดงนะตามเครื่องใส่นะหอมหอมนะ มา มาลุยกันเลยนะจ๊ะ พุทราแอปเปิลลูกโตๆนะจ๊ะ โลละสี่สิบบาทในพุทราแอปเปิลหวานกรอบ อย่างโลละยี่สิบก็มีนะแต่ไม่ค่อยอร่อยอันนี้โลละสี่สิบ พุทราแอปเปิลนะคะนี่ พุทราแอปเปิลค่ะ มา มากินข้าวกับยายไก่นะคะอันนี้ก็คือฝักกระเจี๊ยบนะคะฝักกระเจี๊ยบกินมีประโยชน์นะคะเก็บอ่อนๆปลูกเองมา มาลุยกันเลยค่ะ ผัดกะเพราเนื้อไร้น้ำมัน ผัดกะเพราเนื้อไร้น้ำมันนะคะ หอมพริก แก้มกับผักสดเนาะมา มากินด้วยกันนะจ๊ะ อืม อันนี้ก้านมัน อ่อน กินสดๆเนาะผักอันนี้เนาะ ผักอันนี้มันมีเมือกมันจะมีประโยชน์ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียว อร่อยนะคะกะเพราเนื้อจานใหญ่ แซ่บหลายค่ะ อ่อนๆมีผักแก้มด้วยอร่อย อืม ต้นหอม อืม มากินข้าวนำกันเด้อ อร่อยนะคะ ผัดเนื้อใส่หน่อไม้เปรี้ยว ใส่พริกแกงนิดนึง ตำพริกขี้หนูใส่ใส่เครื่องนิดนึงอร่อย หอม ไร้น้ำมัน ไม่ใส่น้ำมัน ฝักกระเจี๊ยบ อร่อยมีประโยชน์ ปลูกเอง กินสดๆ ไม่ได้ฉีดยา แซ่บหลายค่ะ ใส่หน่อไม้เปรี้ยวด้วยจะอร่อย กระเจี๊ยบ อืมแซ่บ พุทราแอปเปิ้ล โลละสี่สิบบาทหวาน หวานกรอบนะ อย่างโลละยี่สิบไม่อร่อย โลละสี่สิบบาทอร่อย กรอบ มีสองราคา โลละยี่สิบบาทมันจะเนื้อไม่ มันจะเนื้อไม่กรอบ มันจะแข็ง กินดิบอร่อย ต้องเน้นฝักอ่อนๆ ถ้าแก่แล้วไม่อร่อย แซ่บหลาย หอมเครื่องแกง หอมใบกะเพรา แบบ อร่อย แบบแห้ง อร่อยนะคะกระเจี๊ยบเขียวปลูกเอง อ่อนๆ เจ็ดนาทีแล้วนะกินข้าวจานนี้กินเจ็ดนาทีแล้ว อร่อยมาก เนื้อติดมันผัดอร่อย กินกับผักกระเจี๊ยบมีประโยชน์ อ่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ นงนาท ชาแนล นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน อืมอร่อย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ